กราบสวัสดีครับผมนะวันนี้เกมของ มายคราฟ ใน part ที่ 3 ของ มายคราฟ เอาชีวิตรอดนะครับผม คลิปนี้ผมก็จะค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆเลยนะครับผม เพราะว่าดูจากชุดเกราะที่ผมใส่ นะ เรียกได้ว่า เล่นคนเดียว ไม่ได้ขนาดนี้หรอกใช่ผมตอนที่ผมนั่งเล่นอยู่ผมก็เลยทำการลากเพื่อนมาช่วยฟาร์ม ข้าวของผมก็ได้ประมาณนี้เพชรก็ได้มา เท่านี้ แล้วก็ได้ Nether Fortress มานิดหน่อย แล้วก็ได้ทำ แว่นขยาย โอเค เดี๋ยววันนี้ ผมจะทำการ จากที่ spoil ไว้ part ที่แล้วมานะ ว่าจะทำ เนี่ย ดวงตา Ender แล้วก็ ของที่เอาไปโลกมังกรนะ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการอัปเกรดอุปกรณ์ที่เป็น Nether Fortress อะไรนะ Netherite ก่อนนะ โอเคเริ่มจากดาบ pickaxe ชึบชึบ กดผิด ไม่นะ โอเค แล้วก็ผมไอ้ mod ที่ผมทำเนี่ยผมได้ทำการเอาออกไปแล้วครับผม เพราะว่า ระหว่างที่ผมนั่งฟาร์มของอยู่อะ ของอะ มัน bug เยอะมาก นั่นแหละครับผมซึ่งทำให้ part นี้ของซีรีส์นี้ เป็น part สุดท้ายแล้วนะครับผม ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะผม เพราะว่า เราจะมีเกมต่อไปเกมอื่นเกมใหม่มาแน่นอนนะผมที่น่าจะสนุกกว่านี้ ไม่ค่อยรับประกันเท่าไหร่เลย นะเพราะรู้สึกว่าบั๊กมันเยอะมากนะ โอเค ตอนนี้ ผมได้ทำการจดพิกัดที่ นรกไว้แล้วผม เพราะว่าผมได้ทำการเตรียม อุปกรณ์ไว้ เรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะวาร์ปกลับมาที่บ้านเผื่อมันจะไกลนะผม เดี๋ยวเราจดพิกัดบ้านมาก่อน -23 63 73 โอเค -73 มีบ้าน Nether โอเค ผมได้มาจดพิกัดแล้วไว้แล้วเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวพาไปดูไอ้นี่กันหน่อยดีกว่า มันจะเป็นสถานที่ที่ผมนั่ง ฟาร์มกับเพื่อนนะผมที่เราได้ทำการตามหาที่ที่มันแบบคิดว่าจะเหมาะนะผมก็เลย ลองขุดกันไปดูแล้วทีนี้ก็เจอเหมืองใหญ่เลย อยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ถ้าเห็นว่าหลอดเลือดผมทำให้เพิ่มมาหลอดหนึ่งคือมันบั๊กนะครับผมจาก mod ที่ผมได้เขียนไป ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกนะ ซึ่งผมรู้สึกว่าเหมืองเนี่ยเป็นเหมืองที่ใหญ่มากเลยเว้ย ก็ยังสำรวจมาหมดนะได้แร่มาขนาดนี้โอ้โห น่าจะดี ดีมากๆเลยแหละครับ โอเค นี่ ใหญ่มาก มีไปถึงนู่นเลย ใช่ ใช่ มีไปถึงนู่นเลย ตรงนู้นก็มี แล้วก็ถ้าตรงนู้นตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นแผ่นดินใหญ่อีก ซึ่งเป็นเหมืองที่ใหญ่โคตรๆเลย เท่าที่ผมเคยเจอมานะ ก็นั่งทำการฟาร์มเนี้ยขุดไปเรื่อยๆ จนได้ของมาเท่านี้นะผมพอก็ใช้เวลาทั้งหมด5วันนะผมในการฟาร์มของ ใช้วันละประมาณฟาร์มวันละประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับผมไม่เยอะนะผมก็ ตาเปียก เรียกได้ว่าเจ็บตากันไปข้างนึงนะผมนอนฟาร์มนี่แบบโคตรจะเหนื่อย ใช่โคตรจะเหนื่อย นะมีรถอะไรไม่รู้ผ่านหน้าบ้านอีกแล้ว โอ้เป็นคลาสสิกของรายการเรานะผมรถเรื่องรถผ่านหน้าบ้านนี้เป็นเรื่องประจำนะผม มาโอเคผมตอนนี้เราก็ บอกว่าตัดไปแป๊บนึงผมไปทำธุระมาแล้วก็ตรงนั้นเราก็ได้เห็นว่ามีซอมบี้น้ำกับ หมูปรสิตกำลังต่อสู้กันอยู่นะฮะโอเคเขาได้แพ้ไปไม่ต้องไปสนใจนะ เราไปดูดีกว่าว่า มันไปทางไหน เฮ้ยไปทางนู้นว่ะ ว้าว เอ๊ะมันไปทางบ้านเราเลยนั่นน่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะเช็คก่อนว่าทางนี้จริงใช่ไหม อย่าแตกนะแมว เรียบร้อยฮะ แตก แล้ว แตกแล้วมา ดีนะทำไว้เยอะ ไหนเขาบอกว่าเวอร์ชันนี้ เอาเป็นเดอแตกง่ายด้วยเลยผมก็เลยทำการเตรียมมาไว้เยอะมากๆเลย ปิดไอ้นั่นแล้วตี ไม่โดนเลย ไม่ใช่ดิพอเปิดรูปบวกตรงกลางแล้วตีอะไรไม่ค่อยจะโดนเนี่ย รู้สึกขัดใจยังไงไม่รู้ชึบ โอ้ยยังคงไปทางนี้ต่อ โอเคไม่แตก โอเคเราน่าจะเดินทางอีกกันอีกยาวไกลนะผม ครับ วันนี้ เรา อยู่กันที่ หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับผมซึ่ง ถึงแล้ว กับพิกัด559 67 1855บอกคำเลยนะ โคตรไกลแล้วก็ตรงเนี้ย frame rate drop มากๆเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเอา texture pack ออก ละกันนะครับผม กลับเข้ามาที่โอ้โหภาพ โคตรลื่น ลื่นมาก โอเคใช่เอาเป็นเรื่องผมมาตกตรงนี้ผม จึ๊บจึ๊บ จึ๊บโอเค เหมือนว่าเขาจะบอกว่าข้างล่างนี้จะเป็นสถานที่ที่มี เป็นพอร์ทัลอยู่แล้วก็ตรงนี้ดูจะเหมือนเป็นหมู่บ้านที่สงบสุขมากผมไม่อยากให้ พาราไซต์มันมาเกิดมากๆเลยโอเคเราไม่ต้องไปสนใจหมู่บ้านตอนนี้ เราขุดลงมาข้างล่างก่อนดีกว่า โอเคเพื่อป้องกันมีตัวอะไรมาแห่ ใส่หัวเพราะฉะนั้นก็ปิด แล้วก็ night vision ใช่ ที่หมู่บ้านนี้ผมได้ไปเจอ นักปรุงยามาผมก็เลยทำการจิก night vision เข้ามา โอเคเราขุดลงมากันเลยดีกว่า โอ้มีเสียงทำอีกแล้ว โอเค โอ้ โห เต็มเลยนะ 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 โอเคครับ เรามาถึง เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้บัก อุตส่าห์ขอว่า อย่าบักก็เถอะ ก็ยังจะบักอีกโอเค ตอนนี้ได้ปิดแล้ว โอเคหน้าที่ของเราตอนนี้เหลือแค่โอเคตรงนั้น เฮ้ เป้ง โอเค นะตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำโอ้ของเต็มตัวตอนแรกเขาคือเคลียร์ของไปเลยนะ สิ่งที่เราต้องหาก็คือ ว้าว เจอทันทีเลย เกินไปเป้า เกินไปเป้าปุ๊บปุ๊บเจอปั๊บ ปุ๊บปุ๊บเจอปั๊บ โอเคเราทำการปิดน้ำข้างล่างก่อนโอเคถ้างั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่ามา เฮ้ยเดี๋ยว ถ้าสมมุติว่าเราตายนะ คิดในกรณีที่เราตายไป คือจะเดินโคตรไกลเลย เพราะฉะนั้น อ่าฮะ โอเคเราเข้าไปดูพิกัดกันว่าอยู่ห่างจากบ้านเราไหมเพราะว่าพิกัด Nether ที่บ้านของเราคือ10 49 10 กับ 49 โอเคโหลดนาน อีกแล้ว ชึบกดชิปแล้วก็เดิน โอ้ยเวียนหัว โอเคที่ไหนวะเนี่ย โอเคแป๊บนึงนะ เคลียร์ของออกจากมือแป๊บ เอ้า ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวลูกพี่ ผมยังไม่ What ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ๆมันก็มาตี เอา แล้วหายไปแล้วโอเคช่างมัน โอ้โห ไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะเนี่ย โอเคส่วนนายก็ไม่เลิก สักที เพราะว่าคงไม่มีตัวไหน รู้ว่าเราฆ่าเพื่อนมันโอเคเราไปโอ้โห สวยครับพี่ เฮ้ย ดีนะ เปิดตาของไม่ตก ว่าแล้ว ขุดรัวๆอย่างนี้มันต้องโดน โอ้ยไปไม่ถึงฝั่งฝันโว้ย ผมไปไม่ถึงฝั่งฝันโอ้ยแล้วแหลก นะ ยากเย็นจริงๆเลยแค่ไปเนี่ยแค่ไปก็กินเวลา นานมากๆแล้วไม่อยากจะคิดเลยว่า ถ้าไปถึงนู่นแล้วอ่ะ ว่าจะฆ่าไอ้ไก่บินได้ มันจะนานขนาดไหน ใช่ไหม แล้วก็ขุดเจอลาวา โอ้ดวงอะไรกันนี่ โอเคเราถอยหลังมาตก ไอ้นี่เก็บไปเลย ไม่อยากใช้เองดีกว่าแล้ว ตกไปซะ โอเคตอนนี้เราต้องหา พิกัด เดี๋ยวเพิ่งเอา เขียนมาตรงนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน ไอ้-23 63กับ73อ่ะ คือดูผิดไปดูพิกัดบ้าน โอ เคเราต้องไปทางนี้ เหมือนว่าเราจะต้องไปทางนี้ โอเค รู้สึกว่าต้อง fast forward แล้วล่ะเพื่อนๆนะรู้สึกว่าโคตรจะนานเลย อ๋อว่ะ เนี่ยก็มาตามพิกัดแล้วเนี่ย คือแม่งแบบ โอ้ ไม่เจอ คือแม่ง โคตรไกลต่อมาเป็นชั่ว เกือบ2 ชั่วโมง ไม่เจอ โอ้ย คือแม่งแบบโอ้ อะไรวะ คือผมแบบโอ้ย เนาะ ก็ขออนุญาตเพื่อนๆเกมโหมดเลยละกัน เพราะผมสุดจะทนนะ รีบ ข้ามมันตอนนี้ผมหัวร้อนมาก ตรงนี้ night vision คนสุดท้าย กิน เดินมาตรงนี้ หัน Eye of Ender พอ ไหน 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 ไหนขอดู หน่อยสิ พิกัดเองคือเท่าไหร่ เรียบร้อยฮะแก๊สอีกแล้ว เป้ง แม่นธนู ไม่ใช่นี้มันยิงยากอะยิงดักหน้า ยิงไม่ออกอะดี ใช่ธนูเฮ้ยยิงไหนวะเฮ้ย โอเค เขียนมาก่อนเลย72 50แล้วก็230โอ้โหมันโคตรจะใกล้เลย โอ้โห โอ้ย หงุดหงิดตัวเองจริงๆเลย มันจะอะไรกันนะกันหนาวะชีวิต แล้วมันเดินหนืด ไอ้พวกเทพพวกนี้ก็ ยิงไม่เลิกจริงๆเลย หัวร้อนสุดๆไปเลยตอนนี้ ปล่อยกลับบ้านได้ยังฮะ ฆ่ามังกรเนี่ย อะไรนักหนาวะเฮ้ย จะเข้ามาจดพิกัดเนี่ย เดี๋ยวจะยิงตามหลังมาอีก โถ ติดไฟ ติดไฟติดไฟ ติดไฟเสียงติดไฟชัดเจน แล้วมันจะโหลดนานแท้ว่ะ นะ โอ้ ตัว Nether bug ด้วย เข้าทางนู้นออกทางนี้ ตรงนี้ดับ ว้าว Interface ขึ้นมาแล้ว Ender Dragon แล้วคิดพังเสา เริ่ม กระบองมังกรเวอร์ชันนี้โฉบเก่งด้วยเก่งซะด้วย หูจะแตก เออ มันจะ save เสียงไว้ด้วย เนี่ย แกเป็นแค่มังกรแท้ๆเป็นแค่มังกรแท้ๆได้ดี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  ก็มาดีก็มาดี ก็อยากเจอเหมือนกันก็อยากเจอเหมือนกัน อะไรนักหนาวะ ติดไฟไปดิ ยิง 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 ไม่รู้โดนหรือเปล่า ยิง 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 เคแตก เป็นไง เต็บ MLG ระดับแชมป์โลก แล้วครับ อุ้ยอะไรวะเมื่อกี้ มังกรมาแล้วอุ้ยมังกร ต่อ อินชาร์จมันบัง มังกร ชึบ อู้เรียบร้อยฮะ เมื่อกี้วางน้ำผิดบล็อก เรียบร้อยฮะตอนนี้เราต้องวิ่งอย่างเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้น รอมังกรลงมาโอ้นี่ไงลงมาแล้ว เราอย่าเข้าไปใกล้ๆตรงปีกเขา เดี๋ยวรออยู่ตรงนี้เลย รออยู่ตรงนี้เลยมังกร ไม่นะ มันปล่อยขี้ฟันมาโอ้โห ไม่ใช่แน่นอน ลงมาเร็วๆสิ ลงจอด ลงจอด แล้วอะไรของ Enderman วะเนี่ย ชืบ กวนนะเฮ้ย อุตส่าห์จะไม่ตายแล้วอุตส่าห์จะไม่ตายแล้ว จะไม่ได้พันมองหน้ามันเลยตีแต่ Ender Dragon โลกอะไรวะฮะ กระโดดกระโดดขึ้นมา แล้วก็วิ่งไปเลย โฉโฉไม่ไปดิโฉไม่ไปดิกระจอก ฮ่าฮ่า มีหัวร้อนแบบเต็มรูปแบบ น้ำแบบว่าน้ำบักเลยนะ เสียงดังมาก เสียงดังมากครับคุณผู้ชม ตอนนี้เรารอน้องไก่ย่างของเรา วนกลับมาเราได้ เย็นเกมสักที หูจะแตกโว้ย ลดเสียงแป๊บ ดังไปไหนวะฮะ โอเคเราน้องปีกไก่ของเรา วนกลับมา ไม่นะ เฮ้ยเฮ้ย จบสักที นะ จบสักที โคตร ยาวนาน ยากกว่าปรสิตอีก โอเค โอเค นี่ไข่มังกร ไปไหนแล้ว โอเคอยู่โน่น เดี๋ยวเอาไปประดับบ้าน ไม่ประดับดีกว่า โอ้นี่เห็นไหมผมบอกแล้วบั๊กมันเยอะขนาด XP ยังไม่เข้าตัวผมเลย โอเคเพื่อ ความปลอดภัย เพื่อทีพอเราเล่นจบแล้วใช่ จบแล้วนี่เป็นนี่เปิดพอยต์ นี่เคลียร์บล็อกในมือ ถือมือเปล่า setting วิดีโอนี่ ว้าวโคตรนาน โอเคผมคลิปนี้ โคตรนานใช่ พวกคุณอาจจะเห็นว่าอารมณ์แบบอะไรอะ คลิปนี้มันไม่ค่อยยาวนานเท่าไหร่ หรืออะไรหรือยังไงก็แล้วแต่ซึ่ง สำหรับพวกคุณอาจจะไม่ยาวนานแต่สำหรับผมมันเป็นอะไรที่โคตรจะนานเลย ใช่ การที่เรานั้นได้ฆ่า น้องไก่บินของเรา ได้ ด้วยตัวคนเดียวใน PE รู้สึกว่า โคตรจะลำบากแต่รู้สึกว่ามันบั๊กมันเยอะมากเลยผมซีรีส์นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ซีรีส์หน้าก็จะเป็นเกมอื่นนะผมได้แค่ไปเรื่อยๆนะผมถ้า Minecraft มันมีอะไรน่าสนใจผมก็จะโหลดกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ นะ มันเป็นอะไรที่แบบอ๋อเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโดยเฉพาะไอ้ตอนที่เราเอาพิกัดที่ Overworld ไปใช้ใน ไปแล้วพี่ เป็นไรครับ แทนที่จะเอาพิกัด overworld ไปใช้ใน พี่ในอะไรวะใน Nether อะ โคตรรู้สึกแบบเสียเวลามากเลยเว้ย จริงๆนะ <sighs> รู้สึกท้อแท้ เอ๊ะอันนี้เปิดไว้แล้วแหละ รู้สึกท้อแท้ในการใช้ชีวิต <sighs> นะครับผมก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับเกม Minecraft นะผมเกมหน้าเป็นเกมแล้วก็สามารถคอมเมนต์อยากให้ผมเล่นเกมแล้วก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะผมที่เป็นเกมในมือถือหรือ PC บางเกมก็ได้นะผมที่คิดว่าผมเล่นได้ก็ลองคอมเมนต์มากันดูนะผมเพราะผมเป็นคนที่เล่นเกมกากมากเลยจริงๆนะ ใช่เป็นคนที่เล่นเกมกากมาก โอเคทางนั้นก็จบ ไป <sighs> นาน มาก ไปแล้วบ๊ายบาย